สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับแพรวเช่นเคยนะ วันนี้เนี่ยแพรวจะมาบอกเทคนิคนะคะ ทางลัดสำหรับสาวๆที่ต้องการดูแลผิวหน้าแบบเร่งด่วน กู้ผิวหน้านะ คนที่มีรอยฝ้าหรือแบบหน้าโทรมจุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วแบบอาทิตย์หน้าจะต้องไปเจอเพื่อน หรือไปงานแต่งไปปาร์ตี้อย่างนี้เนาะมีตัวช่วยมาแนะนำแล้วก็มาบอกต่อเพื่อนๆกันนะคะ นั่นก็คือ พิโกจี Booster Mask นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ลาชูเล่นั่นเองค่ะ
ตัวนี้นะคะมีความพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเขาใช้นวัตกรรมพิโกนะคะ เป็นเทคโนโลยีการผลิตระดับโลก สามารถย่อยสารสกัดให้มีโมเลกุลเล็กขนาดจิ๋ว สามารถแก้ไขปัญหาผิวของเราได้อย่างตรงจุดเลยค่ะ แผ่นมาร์ครูปแบบ sheet mask เซรั่มนะคะ แผ่นมาร์ค สาม ดี ใช้ฝ้ายบริสุทธิ์ อ่อนโยนแม้ต่อผิวแพ้ง่าย บรรจุเซรั่มถึง สาม ชั้น และที่สำคัญนะมีสารสกัดมากกว่า สิบ ชนิด
ในกล่องหนึ่งนะคะเขาก็จะมีทั้งหมด ห้า ซองด้วยกันนะคะ แพรวแอบใช้ไปแล้วเนาะตั้งสองซองนะคะ วันนี้แพรก็จะมาลองใช้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่าใช้กันยังไงเนาะเขาบอกว่าการใช้ก็คือง่ายๆเลยเราใช้นะคะ แกะมาร์กออกเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ ด้านในนะคะเขาก็จะบรรจุมาไว้แบบนี้นะ คือแพรวใช้ไปแล้วนะทุกคนแบบว่าแพรใช้แบบวันที่แพรจะต้องไปแบบไปถ่ายงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือวันถัดไปอ่ะถ้าเราบำรุงไม่พอหน้าเราก็จะแห้งแต่งหน้าไม่ติดนะคะ
สารสกัดสำคัญของเขานะคะ ก็จะมีแพลงก์ตอนทะเลที่ช่วยซ่อมแซมผิวลดปัญหาริ้วรอยต่างๆ อี พี เอช ไว้นะคะ ลดฝ้าลดกระลดสิวอักเสบ สารสกัดจากข้าวสาลีนะทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื่น สเต็มเซลล์จากกุหลาบขาวนะคะ ลดรอยจุดด่างดำต่างๆ และไฮยาลูรอนิกนะคะ เกรดพรีเมียมช่วยยกกระชับคืนความยืดหยุ่นให้กับผิวทำให้ผิวของเราอิ่มฟูเปล่งปลั่งนั่นเองค่ะ
ในซองเขาจะมีน้ำนะคะ สามารถเทออกมาได้แบบนี้เลย แล้วก็เราก็ทาไปที่บริเวณคอนะคะ แล้วก็จะทาตัวด้วยนะคะ เราต้องทาไปทั้งตัวแล้วก็หน้า เดี๋ยวเราทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เรามาเจอกันใหม่นะแต่จะได้มาพูดความรู้สึกหลังใช้ให้เพื่อนๆฟัง เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสามารถนวดหน้าได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะสำหรับคนที่แบบต้องการดูแลผิวหน้าแบบเร่งด่วนนะทำให้แบบรูขุมขนของเราเนี่ยดูกระชับขึ้นนะคะ สิวฝ้ากระก็จะค่อยๆจางลงไปนะคะ และที่สำคัญเห็นผลชัดแล้วก็เห็นผลไวมากกว่าใช้ครีมนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวแพรจะทิ้งช่องการติดต่อไว้ให้แล้วกันเนาะ วันนี้นะคะแพรก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่เนาะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ